เดิน
เอาอย่าง
เอาละ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้รีบๆ Spyderco H1
ครับผมไม่ใช่ครับคุณต้องฮุนได H1
ฮุนได H1
ครับผม
รถยนต์ Spyderco ก็มี H1
ครับผม
รุ่นนี้มารุ่นแปซิฟิก
ครับผม
แปซิฟิกเพราะว่าหน้ามันจะเป็นแปซิฟิกแอตแลนติก
เป็นแบบชื่อมหาสมุทรอ่ะ
เขา ที่เกี่ยวกับมหาสมุทรอ่ะเขาก็เลย
คุณเท้าฟาร์มกับ H1 ก่อน
ท้าฟาร์มกับ H1 ก่อน
จ้า
H1 คือวัสดุชนิดหนึ่ง
จ้า
ซึ่งเอามาทำมีด
จ้า
เหล็กมันขึ้นสนิมเพราะมันมีคาร์บอน
อืม อืม
เห็นไหม
แฮ่
เหล็กมันจะมีคาร์บอน ferrous คาร์บอนเติมโครเมียมเข้าไปกลายเป็นสแตนเลส
น่า อ่า
ทีนี้อ้าวไอ้คาร์บอนนี่แหละตัวขึ้นสนิมเลย
อ่า
ถึงเป็นสแตนเลสแม่งก็ขึ้นสนิมนะแต่ขึ้นน้อยหน่อย
อ่า อ่า
เขาก็เลยเอาคาร์บอนออกเว้ยเติมไนโตรเจนเข้าไปแทน
อ่า อ่า
มันเลยเป็นไอ H1 เนี่ย
อ่า
คือเหล็กปลอดสนิม
จ้า
เหล็กปลอดสนิม แล้วมันมีไหมพี่ไอ้ที่ใบไม่ขึ้นนะแต่ไอ้กลไกข้างในไม่แน่เพราะเขามีเวลาที่เอาเคยมาให้ดูกันไอ้พวก cocktail cut handsaw
เออ เออ เออกลไกมันคงไม่เป็น H1 หรอก
กลไกของมันแต่โอเคแหละด้วย
เออ
concept มันเป็นอย่างนี้
เออ
มันขึ้นน้อยกว่าชาวบ้านเขาเวลาเทียบมวยต่อมวยหมัดต่อหมัด
อ่า อ่า
ของ Spyderco เป็นอย่างนี้ทีนี้มันก็มีให้เลือกหลายรุ่น
อืม อืม
ทีนี้เลือกหลายรุ่นมันก็รุ่นนี้ใหญ่ๆหน่อยแต่รุ่นแปซิฟิกเนี่ยมันจะใหญ่นิดนึงแอตแลนติกมันจะเล็กกว่านี้นิดนึงมั้ง
อืม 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 เริ่มติดมีปะ
แป๊ะนี่รุ่นอะไรวะ นี่แอตแลนติก
กลางใบกลางใบ
จะงุ้มๆหน่อยนี่แอตแลนติก
อืม
H1
อืม
คือก็เลือกที่ทรงมีด
อืม
ถ้าคุณจะใช้งานทะเล
อืม
คุณเลือกวัสดุได้แล้วทีนี้มันก็จะ
อืม
crop ลงมาถูกไหมตัด choice ลง
อืมอืม
มันก็จะมีแปซิฟิกแอตแลนติกอะไรให้คุณเลือก
อืม อืม
ก็แล้วแต่คุณชอบแบบไหนมันก็ดีไซน์มากินตังค์คุณเหมือนเดิม
อืม อ่า
ด้ามเบาใช้งานได้ดี
อืม อืม
หลุดมือร่วงตกทะเลหาย
ครับผม
ลงปั๊บทรายกลบเรียบร้อย
<laughs>
เอาพี่แล้วถ้าทรายมันกลบมันก็เลือกสีที่มันจัดแจ้นหน่อยสิให้มันตัดกับท้องทะเลหน่อยแต่ถ้ามันดำปึ๊ดมันก็มืดหน่อยลงในได้ดำปุ๊บหายพี่หายของมึงหายเองต่อหางขึ้นมาหน่อยก็ได้
เอ อ เอ อ เออ เออ เออ
เฮ้ยก็คุณไม่เคยไม่รู้นะตกลงไปแล้วทรายมันกลบมันเป็นยังไง
เออ เออ
แล้วคุณจะรู้ไอ้เหี้ยหายแวบเดียวเลยนะทะเลอ่ะ
เออ เออ
<laughs> ดูดีๆนะครับทีนี้วัสดุมันสุดยอดอยู่แล้ว
อืม อ่า
เหล็กก็ขึ้นคมอารมณ์ประมาณ VG10 ญี่ปุ่นนี่ก็ทำที่ญี่ปุ่น
ครับ ครับ
นะครับมีน้ำหนักเบาแต่ค่าตัว
อืม
อาจจะแพงนิดนึงสำหรับพวกนักดำน้ำเพราะมีดดำน้ำมันพันกว่าบาท
จ้า อ่า เออ
นี่มัน 3,100
อ่า
แต่อย่างที่ผมบอก
เออ
ซื้อของอย่าดูถูกตัวเอง
นั่นไง
เอาใจคุณน่ะเป็นหลัก
เอ้ยเฮียตอนนี้ซื้อลีโอซื้อครึ่งขวดเลย
เฮ้ยกำลังจะบิ้วไว้ขึ้นครั้งหนึ่งซื้อมีดอุปกรณ์ของคุณเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
3-4 พันนะมันจิ๊บจิ๊บ
ครับ ครับ
เฮ้ยคุณไปใช้เหมือนกันทั้งลำมันก็แบบได้ไหม
เออ เอ อ
นิด
ไม่นี่ผมแชร์เป็นประสบการณ์สองเรื่อง
ครับผม
อย่างแรกไม่ขึ้นสนิมจริงครับแต่ย้ำกันอีกที
กลไกข้างในมันมีบ้างนะครับ
ตัวใบอ่ะกลไกไม่เท่าไหร่ไอ้ตรงโลโก้ขึ้นนะครับ
ครับตรงนี้ขึ้นครับ
ไอ้ตรงโลโก้ใบเนี่ย TH1 เนี่ยขึ้นนะตรงนี้ขึ้นแน่นอน
ไม่รู้ทำไม
เออทีนี้ลูกค้ารายล่าสุดที่ซื้อ H1 กับเราไป
ครับ
ไม่ได้ดำน้ำไม่ได้อะไรเป็นพวกคนตกปลาเว้ย
ครับ ครับ ก็เกี่ยวกับน้ำเหมือนกัน
เพราะว่าเขาบอกเลยว่าคนตกปลาไอ้นี่เป็นข้อมูลที่เราคุยกันพอเขาซื้อขายอะไรกันเสร็จเราก็เลยคุยนอกรอบเขาบอกว่าคนตกปลาพวกสู้ปลาน้ำจืดอ่ะทุกคนใฝ่ฝันอยากจะสู้ปลาทะเล
ครับ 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 เออ
อยากจะไปสู้ปลาทะเลอยากจะไปเย่อปลาทะเลแต่ในกล่องเขาอ่ะจะมีครีมมีอะไรอยู่แล้วแหละ
เตรียมไปเลย อ่า
แต่แม่งถ้ามีไอ้นี่ไปมันดูเก๋าอ่ะมันดูแบบมันดูเท่อะเวลาจะตัดเอ็นแล้วแบบชักมีดขึ้นมาหรือว่าเขาบอกว่า
มันดูเก๋า เอ ย ศักดิ์ศรีมันอยู่ตรงนั้น
อะไรนะเขาบอกเวลาปลามันกินเบ็ดใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วต้องแงะ
ต้องแงะออกมาไอ้จังหวะนั้น
เรา ก็ไม่เข้าใจนะไอเราไม่ใช่คนตกปลาไงเราก็ไม่เข้าใจเขาบอกว่าไอตอนที่แงะต้องแงะตะขอออกมา
ครับผม
เออแงะตัวเบ็ดออกมาเนี่ยเขาใช้ตัวเนี้ย
จับขึ้นมาปั๊บคนหนึ่งมาเอาครีมไดโซมา60 บาท
เออ เออ
มึงเอา Spyderco ปั๊บ
ปั๊บจับปะโอ
โอ้โห้
ยแล้วไงปลาอยู่มีดหลุดตกน้ำ
โง่ไง <laughs> ตกให้ได้ก่อนลูก <laughs> อันนี้ option เสริมเวลาถ่ายรูปมันหล่อ
เอ อ ไม่แล้วผมก็มาสังเกตตามเขาพูดด้วยว่าเขาบอกว่าไอ้มีดของ Spyderco H1 เนี่ย
ครับ
ตระกูลเหล็ก H1 อ่ะมักจะทำใบหยัก
อ่า
เออ
มันเป็นเอาไว้ใช้งาน
เอาไว้ตัดอวนเขาบอกไว้ตัดเอาไว้เลื่อยพวกอวน
เอาไว้ตัดอวน โอ้โหโยงเข้าเรื่องนี้มาเลย
ยังไงซิ
ไอ้ Spyderco เนี่ยมันเป็นมีดราคาไม่แพง
อืม เออ
แล้วมันออกแบบมาสำหรับการใช้งาน
เออ
เพราะไอ้ตรงนี้มันคือแบบมันเป็นพลาสติกแค่พอเกาะมีดได้
เออ
มันไม่ได้เหมือนพวก CT Benchmade ที่มันแบบอลังการราคาสูงขึ้นไป
เออ
นี่เน้นใช้งาน
อืม
ฟังก์ชันจริงๆราคาก็เลยล่างๆหน่อย
อ่า
อย่างอื่นมันเติม G10 เติมอะไรราคาก็สูงหน่อยเท่านั้นเองเนี่ยมันก็เลย
เออ เออ
ถ้าพูดในกลุ่มมีดนะมันคือกลุ่มแบบราคาถูกนะเนี่ย
เออ
ถามว่าถูกไหมถูกนะถูกถ้าเทียบกับเพื่อน
กับคุณภาพขนาดนี้นะ
นี่เรียกว่าถูกนะ
เออ
เท่านั้นเอง
แล้วนั่นแหละเขาบอกผมมาเขาบอกแล้วเนี่ยแหละจากรายนี้แหละเขาบอกว่าเนี่ยคุณกลางตัวใบหยักดิ
เว็บ
เออนี่แหละตัดอวนอย่างดี
ตัวสารพัดประโยชน์เลย
ตัดเอ็นอย่างดี
ตัวสารพัดประโยชน์
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าใช้ใบเรียบอะต้องออกแรงเยอะ
มันไม่เกาะไง
แต่ ถ้าไปเป็นใบหยักอะเขาใช้วิธีถูไง
นี่มันเกาะมันกิน ปืดปืดปืดเรียบร้อย
เออแป๊บเดียวก็ขาด
เห็นไหมครับ
เออ
สนใจก็มาดูแล้วกันนะถ้าคุณใช้งานทะเลงานอะไรอย่างนี้
อืม
ครับ
อืม